สวัสดีครับ จากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ ให้เกียรติขับรถ มิตซูบิชิ PAJERO SPORT นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เข้ามาติดตั้ง OBD รุ่น ที เอส เก้า นะครับ ไว้สำหรับดูค่าต่างๆของรถนะครับ นี่นะครับ เป็นรถของลูกค้านะครับ Pajero นะครับ All New นะครับ ก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ OBD รุ่น ที เอส เก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นรุ่น OBD รุ่น ที เอส เก้า นะครับ ลูกค้าเลือกใช้นะครับ กับ Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ หน้าจอสวยงามคมชัดนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ที เอส เก้า Navigator นะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายหน้าจอนะครับ ติดตั้งใน Pajero Sport ปี สองพันสิบหก ได้ลงตัวสวยงามนะครับนะครับ เพราะว่า ตัว ที เอส เก้า จะมีตัวขอบเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดกับตัว คอนโซลตรงนี้พอดี นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ Pajero นะครับแนะนำเป็นตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Pajero อยู่นะครับ นี่สามารถติดตั้งได้นะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ดูค่าต่างๆ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ รับประกันการใช้งานให้ สาม ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือดูรีวิวต่างๆ ได้ที่เพจ OBD SHOP ของเรานะครับ สินค้ามีพร้อมบริการติดตั้งนะครับ มาที่หน้าร้านบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หรืออยู่ห่างไกลจากร้านเรานะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านหน้าเพจได้นะครับ ทางร้านจัดส่งสินค้าให้ทุกวันนะครับ ขอจบรีวิว OBD รุ่น ที เอส เก้า Navigator นะครับ ไว้เท่านี้นะครับสำหรับรถ Pajero สองพันสิบหก ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ